แม่เพ็ญไปออกกำลังกายมาค่ะเพื่อนๆพอกลับมาบ้านแกทำอาหารรอค่ะ ตอนนี้ก็กำลังต้มกาแฟอยู่ค่ะ คนละถ้วยค่ะ กาแฟสีเหลือง <laughs> ในกระทะนี้ก็มีสำรองค่ะสองใบ เดี๋ยวให้ชมค่ะเพื่อนๆว่าแกทำอะไรบ้าง Good morning.
Good morning.
<laughs> เดี๋ยวให้ดูค่ะเพื่อนๆแกทอดไข่ดาวกับเบเกนค่ะ ไข่ดาวเกรียมค่ะ ไข่ดาวกรอบ ขนมปัง มีปลาแซลมอนด้วยค่ะ มีเนย มีนม มีดอกไม้ มีเทียนด้วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นน้ำไม่นั่นค่ะ เรียกว่าน้ำทับทิม นี่ค่ะ แกจัดรอแม่เพ็ญไปออกกำลังกายมา น่ารักจังเลย แล้วก็กระดาษวางเป็นม้วนเลยค่ะเพื่อนๆ
Filmer du?
กระดาษวางเป็นม้วนเลย กาแฟค่ะ คนละถ้วย มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ แกนั่งรอเลยค่ะ <laughs> He waiting for me. กับอะไรไทยไทยวิดีโอไป น่ารักไหมคะเพื่อนๆ แม่เพ็ญไปออกกำลังกายมาไปเดินมาค่ะ รีบอาบน้ำใหญ่เลย พอมาแกก็ทอดไข่เสร็จแล้ว เบเกนเสร็จแล้ว มาถึงแกก็ต้มกาแฟให้ แม่เพ็ญก็เข้าห้องน้ำ ใส่เสื้อผ้าอย่างเร็วเลยค่ะเพื่อนๆ
Sesebau.
ใส่เสื้อผ้า ใช่ ใส่เสื้อผ้าเคละก็ไม่
Mm.
มีอย่างเร็ว ฟุดแต่ไม่ ใส่เสื้อผ้าอย่างไว มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อาหารเช้าค่ะ อืม อาหารเช้าแต่สาย Jeg skal drikke kaffe først. ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ไข่ดาวหกใบ
Nytt bacon.
ฮะ
Nytt bacon.
เอ้ย ย่า
Det er vanlig i og for seg. Det andre er
ว่าอะไรหวานเลี้ย
ja, nytt ligger der.
มัน นั่นเนี่ย อืมเรียกว่าเบเกนมันมีสองแบบ แบบใหม่กับแบบเก่า ลองแบบใหม่ด้วยค่ะ อืม โอเค ทดสอบว่าแบบเก่า หรือว่าแบบใหม่อร่อยกว่ากันครับเพื่อนๆอืม Hva liker du best?
Jeg vet ikke, det smaker det samme, syns jeg.
อืม
Nesten.
อืม
Ikke?
นี่ mer sprø på denne her.
Mm.
Mer sprø.
Ja.
Her. Jeg har noe mer stekt på hele.
Ja.
Mm. Ja. Kanskje bedre med nye nye. Mm. Mm.
Det er mindre fett.
Mm. Mindre fett, ja.
Ja.
Mye mindre fett. Og så smaker bedre. Litt, litt saftig.
Ja.
มาค่ะทานข้าวด้วยกันค่ะทานอาหารอาหารเช้า โชคดีค่ะ นมกับกาแฟ นมกับกาแฟ
Nom.
กาแฟนี่นม
Kaffe.
นมได้นม
Nom.
นมได้นม
Nom.
อืม นม กาแฟ สอนภาษาไทย พูดไทย เนี่ยนม เนี่ยนม นม <laughs> เนี่ยนม <laughs> สมอู นม ไอค่ะเพื่อนๆ ไอก็แคกก็แคกเดี๋ยวทำงานเสร็จแม่เพ็ญก็มีธุระ แกก็มีธุระ เดี๋ยวเราจะทานอาหารกันก่อนค่ะเพื่อนๆ คุณลุงอ่ะ เวลาทานอาหารชอบดูหนัง ทำงานก็ชอบดูหนัง เดี๋ยวทานอาหารเสร็จกันค่ะ วันนี้ทำอาหารแล้วเก็บจานด้วยค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้แกทำอาหาร ทีนี้ครัวดูไม่ได้เลยค่ะ ไม่เป็นมาเก็บ ก็เลยพูดว่าเธอนี่ชอบทำอาหาร แต่ไม่ชอบเก็บชอบล้าง <laughs> แกนั่งยิ้ม วันนี้เก็บค่ะ ทำด้วยเก็บด้วย ก็เลยมาถ่ายอวดเพื่อนๆหน่อยค่ะว่าแกเก่งค่ะ คนทำความดีต้องประกาศค่ะเพื่อนๆ ชอบทำอาหารไม่ชอบเก็บโดนทักหน่อย มาเก็บเรียบร้อยเลยค่ะวันนี้ ก็ไม่เรียบร้อยเลยค่ะเพื่อนๆไม่เป็นก็มาตาม <laughs> มีการเช็ดโต๊ะอีก เออ กาแฟถ้วยที่สองค่ะ ปกติแกไม่เก็บไม่ทิ้งนะครับเพื่อนๆ แม่เพ็ญบอกว่าทิ้งขยะเมื่อวานนี้ แกขี้เกียจก้มค่ะ แกไม่ชอบก้ม เอ๊ะทำกล่องนมด้วย น่ารักจัง โอ้ย เก่งจังเลย <laughs> เอ้ยน่ะน่ะ นายทัก อันนี้ก็กระดาษ น่ารักจัง